โอเค line up ดีมากตรงนี้ ขอแค่ผมเห็นพวกมัน มันก็จะตายภายใน2 วิ เออ ตายหมดอ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาบุกพวกเยอรมันกันนะครับ ไหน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  น่าจะทางนั้นนะ โอ้โห อีเหี้ยรถถัง อีคนขับเอามึงไปก่อนเลย ต้องเปลี่ยนเป็นคนที่มันมีระเบิดไอคนนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะไประเบิดรถถังนะครับ ถ้าทำได้ มึงเลิกหยุดเล่นรถถังตั้งแต่2 วิแรกได้ไหม หา โอเค ทีนี้ได้เวลาไปป้องกันฐานนะครับ เหมือนฐานจะกำลังโดนยึดอยู่หรือเปล่า โอ้โห กว่ากูจะยิงโดน จะโทษสโคปก็ไม่ได้เพราะกูกากเอง มันมีรถถังอีกแล้วเหรอ ตลกไหมเนี่ย โอ้โห งั้นผมอาจจะต้องเนียนในบ้านนี้นะครับ ให้ตำแหน่งเพื่อนไป เฮ้ยรถถังอยู่ตรงนี้ ใครก็ได้มาระเบิดมาหน่อย เออ สวย ทำได้ดีนี่เนาะ โอ้โห มันมาอีกเป็นล้านคนเลย อ่ะ อย่างนี้ต้องเล่นสไนด์ โอ้ยไอ้นี่เพื่อนนี่หว่าตกใจหมดเลย เพื่อนใช่ไหมเออเพื่อน เออ อยากเล่นเป็นปืนกลรัว Heavy Machine Gun มานานแล้วเว้ย ไหนอีกไหนอีก เฮ้ยเพื่อนมาวางตำแหน่งดีมากโอ้ยแต่มันมาฝั่งนั้นเว้ยเพื่อน โอ้โห มันมากันเป็นล้านตัว เฮ้ยมันไม่เห็นเว้ยมันไม่เห็นผม มันไม่เห็นผม โอ้ยมึงคลานกันเป็นหนอนเลย โอ้โหเดี๋ยว อย่าวิ่งมาตรงนี้ อย่าวิ่งมา อันนี้ระเบิดเพื่อนหรือระเบิดใครน่ะ อ๋อมันมีคนยิงหัวผมนะครับ โอเคไป เฮ้ยนี่รถถังใครเนี่ยโอ้ยตกใจหมดเลย โอ้คิดว่าเกิดมาแล้วเจอรถถังคนอื่นเลย ศัตรูมันยังอยู่รูนั้นก็อีกเหรอ โอ้ยมึงนี่โนสโคปเลย นี่โดนไป โอ้ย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  โหรถถัง เดี๋ยวผมจะไปฆ่ามันเองด้วยตัวของผมเอง ผมยิงผู้บังคับบัญชามันตายแล้วนะครับ แต่ทีนี้ก็แค่เหลือ ผมเอาระเบิดไปโยนใส่มัน โดนไหมเนี่ย ยังไม่โดน เฮ้ยมันยิงผมไม่โดน ใครก็ได้รีบยิงมาหน่อยดิ ฮัลโหลเพื่อน ใครก็ได้ help เครื่องบินอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย ขี่ช้างส่งเมือง โอ้ยเกือบตาย โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงฆ่ากูนะเนี่ยอย่างเงี้ยจะสวยงามสวยงามพระราม8อย่างงี้ต้องเล่นเครื่องบินอีกรอบ หวังว่าจะมีคนปิงให้แบบที่ผมทำนะ คนปิงตรงนั้นกันเยอะอะ มีอะไรน่าจะทหารธรรมดานะครับน่าจะมากันเยอะ โอเคเดี๋ยวบินกลับไปอีกรอบ โอเค โอ้ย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 ตัวละครจะเป็นลม อย่าเพิ่งเป็นลมเนอะ แก้วิงเวียนศีรษะกูเจอแล้วรถถัง อ้าว มันตายไหมเนี่ย มันไม่ตายด้วยนะครับแย่แล้วทุกคน โอ้ยมันตายไปแล้วมันตายไปแล้วมันโดนบาซูก้ายิง เก่งมากเพื่อนทุกคน เดี๋ยวฉันจะลงมาซับนาย เฮ้ยนั่นคนเปล่าเนี่ย โห ใครมันยิงอะไรระเบิดหมดเลยเนี่ย โคตรเละอ่ะ โหยิงแล้วหนีกองโจร มึงอย่ามายิงเพื่อนกูนะเว้ย โอ้ยโดนเพื่อนมันยิง มันน่าจะแบบเฮ้ยกูโดนอะไรยิงวะ แล้วก็เพื่อนแบบโอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ช่วยซ้ำมึงไงฮะ โอ้โห มึงเดินมากันเป็นหมู่ หมู่เลย หมู่คณะ มะขนู หมู่คณะ เอ้ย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 มันมาแล้วเว้ย โอ้ยดีดีนะมันยิงไม่โดนเนี่ย ดีนะ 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 ไปไหนไปไหน Where are you going มันไปไหนวะ ไปไหนเอาเฮียใครยิง เฮ้ยรถถังโหดจังวะ คุณดูรถถังมันยิงดิ โอ้คือมึงไม่ เอ้ยมึงไม่ต้องมาปีนเพื่อนกู ไม่ต้องมาปีนเพื่อนกูโอ้ยระเบิด ดีนะไม่ตาย พวกทหารเยอรมันกลับบ้านเกิดไปเลยอันนี้ SD ทุกคน SD ช่วยด้วย ผมมีไอ้นี่ไหมเนี่ยโอเคมีด้วยอาจจะได้โอกาสผมได้แจ้งเกิด โอกาสได้ผมได้แจ้งเกิดมาแล้ว โอเคผมโยนระเบิดไปแล้ว ดูกันว่าโดนไหม เหี้ยแล้ว ผมเอาดาบวิ่งฟันมัน เฮ้ยทำไมเพื่อนมึงโหดจังวะ เมื่อกี้ใครยิงกูจากข้างหลังมามึงโดนแล้วตามึงแล้วเนี่ย ตามึงแล้ว ตามึงแล้ว โอ้ยทหารแม่งเหลืออีก300คนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะชนะแล้ว300คนเหรอ300คนเหรอ300เหรอ กูเป็นสปาร์ตันเว้ย สปาร์ตันก็ตายด้วยกระสุนนะจ๊ะนักเรียน เฮ้ยมันแคปแล้วเนี่ย แย่ละ นี่เกิดไหนเนี่ย โอเค ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเข้าไปในรู ใครมันแคปวะ โอ้ยมันอยู่บนบ้านเลยเว้ยทุกคน มันโดดลงมาแล้วเนี่ย ตายยังเนี่ยน่าจะตายแล้วล่ะซ้ำมันขนาดนี้ มึงแอบเข้าบ้านกู รถถังอีกแล้วมีรถถังมาก็ ต้องเล่นตัวนี้ ขอร้องขอให้ผมได้ระเบิดรถถังเหมือนชาวบ้านเขาสักรอบได้ไหม โอ้ย มึงไม่เคยปล่อยให้กูมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาเลย มึงเนี่ย พวกมึงเนี่ย ทำไม สโคปปืนนี้มันกากจังวะแล้วเพื่อนมึงอย่ามาบางได้ไหมไม่ใช่เพื่อนมึงเป็นแลมโบ้เนี่ยโหดจังวะ แลมโบ้เหรอ ไอพวก ไอเฮียนี่ โอ้ยสวยสวยสวย มึงนี่ก็อยู่บนนี้อย่างมีความสุข โอ้ยผมต้องไปละตรงนี้ โอ้ยเพื่อนระเบิดไปแล้วด้วยแย่แล้วทุกคน ใครก็ได้ระเบิดมาหน่อยเร็ว เนี่ยอยู่เนี่ย โหยังจะมีรถถังในคันนึงอีกเหรอ แย่ละ แล้วตัวละครผมที่เหลือมันแบบมีแต่พวกที่มีสโมกอะไม่มีระเบิดเลยอะ ต้องไปฆ่าพวกทหารกี้กี้ก่อน โอ้ยโอ้ยใครมันยิงไฟใส่กูวะโอ้มันกำลังแก้แค้นน่ะแหวะ โอ้จะรถถังไปละ ทีนี้ได้แต่มาเก็บคนที่มันฆ่าผมไปเมื่อกี้ ไอ้พวกเลว โอ้ยปืนคือมันห่วยมากปืนนี้ คือปืนนี้ scope มันไม่ดีเลยนะผมว่า โอ้โหแล้วมึงยิงจากข้ามแม่น้ำ แต่ไม่โดนอะทำไงอะไม่โดนกูก็ยิงไม่โดนเนี่ยกูยิงไม่โดนเลย โอ้โห วันนี้กูจะยิงโดนไหมเนี่ย มันต้องโดนสิวะ ยิง10 นัดให้โดนสัก2 นัดหน่อย ใครมันยิงอะไรกันเนี่ย โอ้โหเยอะจังเลยหมดเผ่าพันธุ์มึงแล้ว กลับบ้านเกิดไปบ้านเกิดเมืองนอน บ้านกรเมืองเหนือด บ้านเกิดมึงสปินทำไมเนี่ยมึงสปินทำไม โอ้ยมึงนอนเป็นงูข้างๆหัวกูเลย อีนี่ก็ยิงใครอยู่ได้ เย่ ผมไล่พวกเยอรมันออกไปได้แล้ว ทำผลงานได้ดีมาก ทำผลงานได้ดีมากเลย เอ้าผมได้แค่62 คิวเองนะทำไม ได้ผลงานเนี่ย เลยคนนี้มันได้29ไปแล้วนะครับเลยได้แบบ ได้ไต่เต้าขึ้นไป